สวัสดีค่ะ พ้อกับสวนทิวหนองหวายคือเก่าเนาะค่ะเนาะ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะค่ะ พอดีแม่บ้านก็ได้ไปอบรม ศึกษาดูงานนะคะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปยาวเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิพามาเบิ่งสวนว่ากลับมาเป็นจั่งใดแน่เนาะนี่นะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นมากินกาแฟนำกันก่อนค่ะ บริเวณรอบๆ พ่อบ้านว่าฝนก็บ่ตกเนาะค่ะเนาะ ตอนแม่บ้านไปสองสามมื้อนะคะ กลับมาก็ยังชุ่มชื่นอยู่ค่ะ บ่ถึงว่ากับแห้งเนาะ ต้นหมอกต้นไม้ก็ผลิบาน อากาศดีๆ ตอนเช้าๆ ดอกสีม่วงนี่ ยามมันออกดอกมาก็งามเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มากินกาแฟนำกันก่อน ก่อนไปเบิ่งสวนเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้กินกาแฟแล้ว เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ลงมาเบิ่งสวนข้างล่างเนาะค่ะ ที่นี่ สวนข้างเทิงก็เบิ่งไปแล้วว่าปลูกหยังแหน่ ข้าวโพดก็กำลังงามเนาะค่ะ แม่บ้านบ่อยู่ พ่อบ้านลาวก็เสียหญ้าเฮ็ดผู้เดียวเนาะ มันอาจสิรกจักหน่อย นี่ล่ะค่ะ ตอนนี้พ่อบ้านก็ลงมือปลูกข้าวโพดคือกันล่ะค่ะ ทางสวนข้างล่างก็เลย หม่องนี้ก็สิรกจักหน่อย แต่ว่าบ่แม่นรกดอกค่ะ มันเป็นเบี้ยเนาะ เบี้ยต้นแคแดง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกแคแดงเนาะ เดี๋ยวแม่บ้านว่ามื้ออื่นสิชำไว้อยู่ เอาไว้ถ้าขยายปลูกแถวไปเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ มันหล่นลงจากต้นของมัน แต่ว่าแม่บ้านก็บ่ทันได้ชำได้หยังนางเนาะค่ะ ใบโหระพาหมู่นี่ เดี๋ยวพาหาย่างไปเบิ่งทางพุ้นต่อเนาะค่ะเนาะ นี่ก็หม่องเก่าละค่ะ อุโมงค์ผักตำนิล นี่ ยอดกำลังงามๆ เนาะ เฮาก็สิผ่านไปทางนี้ล่ะ มีหยังแน่เนาะนี่ โอ้ บักไอ้ข้าวโพดที่แม่บ้านปลูกไว้ ใหญ่อยู่เด้อค่ะ ก็เกิดปะหลอมปะแหลมอยู่ นี่ได้มาเอาฝุ่นเอาหยังใส่นางเนาะ นี่ค่ะ เกิดแน่อยู่พู้นนะคะ พู้นนั่นป่าบักถั่วเด้อค่ะ ดอกขาวอากลากอยู่ เริ่มก็ได้เก็บแล้ว แต่ว่าหว่างหั้นกลับมามื้อคืนนี่ก็เก็บไปตำแล้วล่ะค่ะ ถั่วปลอดสารพิษ 100 เปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ สวนสาคลองหม่องนี้ก็น้ำก็บ่ทันได้หลายปานใดเนาะค่ะ เฮาบ่ทันได้ปล่อย ทันได้สูบมาเป็นกิจจลักษณะ พู้นนะคะ พ่อบ้านลาวช่วงนี้ก็ไปบำบัดทางสาไอ้สวนข้างล่างล่ะค่ะ ช่วงนี้ ว่างหั้นบำบัดทางสวนทางเทิง โอ้ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องก็สิถามบำบัด <laughs> บางคนบ่รู้ว่าบำบัดคือหยัง ก็คือดูแลเนาะค่ะ ดูแลให้มันสะอาดสะอ้านขึ้น มาค่ะ มาชมสวน มาสูดโอโซนบริสุทธิ์นำกันเนาะ โอโซนบริสุทธิ์ให้เต็มปอด พร้อมที่จะสู้งานต่อไป เนี่ยล่ะค่ะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งหม่องพ่อบ้านปลูกข้าวโพดไว้แล้ว เดี๋ยวนำเสนอก่อนเนาะค่ะ หม่องนี้ก็ผักบุ้ง ก็หว่านไว้พอได้เก็บกินเนาะ อยากผัดก็มาเอาไปผัดจั่งซี้แล้วค่ะ ขอบๆ นี่ก็บ่ทันได้เกี่ยวหญ้ามันออกเนาะค่ะ แต่ว่าด้านขอบตรงติดแดนพุ้น แม่บ้านก็ปลูกบักพริกบักเขือไว้คือเก่าล่ะค่ะ พุ้นนะคะ โอ้ย งัวกำลังออกหาเล็มหญ้าเนาะ แตกต่างจากตอนที่แม่บ้านถ่ายลงเนาะ ตอนนั้นก็มีแต่เฟียง เดิ่นก็สิเป็นออกสีทองๆ แห้งๆ จักหน่อย แต่ตอนนี้มองไปหม่องใดก็มีแต่สีเขียวเต็ม ทุ่งหอกทุ่งไฮ่ทุ่งนาของเฮาเนาะ เสียงกบเสียงเขียดยามมื้อแลงนำเด้ค่ะ นี่ค่ะ มาถึงป่า พ่อบ้านลาวลงข้าวโพดไว้เนาะค่ะ ปลูกไว้หว่างหั้นมันก็สบฝน พอหยอดเม็ดลง ปลูกลงปุ๊บก็ฝนมาเนาะ ฝนก็มานำๆ จักหน่อย มันก็เลยเกิดแหน่บ่เกิดแหน่ ลาวก็เลยเอามาปลูกใหม่นะคะ หลุมใดที่บ่เกิดก็เอามาปลูกใหม่ นี่ค่ะ ตรงนั้นกับบ้านของผัก แต่ช่วงนี้ก็สิเหลือแต่คะน้าเนาะ มื้อวานนี้แม่บ้านก็เก็บบักเขือค่ะ ได้ 20 กว่าถุงอยู่ ก็สิได้เอาไปจำหน่ายจ่ายแจกคือว่าล่ะเนาะค่ะเนาะ เอาไปขายในบ้านพุ้นล่ะ พอได้ค่าขนมขนมลูก นี่ค่ะ พ่อบ้านลาวปลูกเสริมแล้วเด้ค่ะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ หลุมใดบ่เกิดลาวก็เกิดมาปลูกเสริม ข้าวโพดหยังบางคนก็บ่ทันได้รู้เนาะ อันนี้ก็ข้าวโพดเทียน แต่กี้ดินทางนี้นี่เป็นคล้ายๆ ดินเอียดเด้ค่ะ เป็นดินขี้เอียด แม่บ้านกับพ่อบ้านปลูกไอ้ ช่วงนั้นก็ปลูกมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ คือจั่งถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะ ปลูกมะเขือเทศ บัดทีนี้ก็เอาเฟียงเอาหยังมาปูให้นาง ให้มันเป็นปุ๋ยรอบต่อไป ปรากฏว่าก็ดีอยู่ค่ะ ดินก็ร่วนก็ซุยขึ้นอยู่ ดีเติบอยู่เนาะ ก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะค่ะ เพราะว่าก็ส่ำพ่อบ้านลาวเฮ็ดผู้เดียวล่ะ แม่บ้านสั่วสิได้ซอยลาวก็พู้น เสาร์อาทิตย์พู้นล่ะค่ะ เสาร์อาทิตย์ถ้าบ่ได้ไปไสมาไสเนาะ แม่บ้านก็ลุยเต็มที่คือกันล่ะค่ะ <laughs> เอ้ย เฮ็ดแล้วมันก็มีความสุขเนาะ มันบอกบ่ถูกดอกค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ทานตะวัน ทานตะวันของเฮาเกิดเป็นดอกแล้วนี่ แต่ว่าเดี๋ยวสิได้มาเอาหญ้าออกให้นางอยู่ หลายต้นอยู่เด้อค่ะ โอ้ย ต้นน้อยๆ ก็เป็นดอกเนาะ เอา เดี๋ยวต่อไปค่อยพัฒนาปรับปรุงไปเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดคลิปนี้แม่บ้านกะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้แน่เนาะค่ะเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากสวนน้อยๆ สวนทิวหนองหวาย ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงนกค่ะ เสียงนก